อันนี้อะไรน่าจะเป็นก๊อกน้ำเนี่ย
วันนี้ ไปขับไปอาบบ้านเข้าไป
<coughs> ลองใช้มีดใหม่ซะเลย
ไม่ให้ไปตลาดด้วยนะเอานี่
อืม
นั่นนั่นนั่น
อื
เร็วลูก
ม
พอแงเดี๋ยวไปเลี้ยงใหม่เลี้ยง
อืม
ไม่ได้ไปเล่นน้ำสระนะไม่ได้ไปเล่นน้ำสระว่ายน้ำนะไม่อาบน้ำอ่ะ เร็วมาหน้าตีไม่ได้อาบน้ำยากนะ โอ้ยเหม็นเหม็นเหม็นแค่เพิด ว่ามันอยากขี่แค่เพิดที่แบบหัวตะกี้ ว่า
อืม น่าจะเป็นก๊อก
ไม่ถอดเสื้อมันจะอาบน้ำ
เดี๋ยวได้มีคนโดนตี ออนิวเดี๋ยวจะมีคนโดนตีนะเชื่อพ่ออาร์ตไหม SUS 304 อืมอืม
ไม่อยากทำอะไรนู่น
อืม
ไม่ถอดแล้วจะอาบน้ำได้ไงเดี๋ยวย่าตีนะเอา มาใส่ผ้าไหนบ้าง
มาให้พ่ออาร์ตตีมา โอ้ โอ้มีถุงห่ออย่างดี นี่นางแต้วดูนี่
อย่าถวยมันสิขาด วันนี้เสียถวยลุงนะขาดขาด
นางแต้วดูอะไรนี่นางแต้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮ้ย ทำไมได้นี่มาแค่2อันวะ อ๋อนี่เทปพันเกลียวเฉย <coughs> ก๊อกมี3ตัวแต่ให้เทปพันเกลียวมัน2อัน งกไปไหนเนี่ย <laughs>
อ้วงเอาไว้ บอกอุ้มเอาไว้เสียเอาเสียไว้มันเสีย่
นี โอ
ไปขันยางเอาไปไว้ให้ถูกไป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 
้ โอ้
ไม่ต้องอุ้มแล้วอย่าร้อง อย่าร้องทำไมอาบน้ำเฉยๆเนี่ย
โอ้
ไม่อาบไม่ได้เหม็นนะ
ได้ของครบถ้วนดีก๊อก3 ตัว
ไม่อาบแล้วเหม็นนะ
แต่เทปพันเกลียวได้แค่2อันก็คงพอใช้อยู่นะ
เดี๋ยวจะโดนตี
มีมอกมาแปะให้ด้วยก็ดูเหล็กก็ดูแน่นหนาดีนะ หัวนี่ก็เป็นทองเหลือง โอเคครับ
นั่น
เรียบร้อยอาถรรพ์ 66ได้อะไรมาบ้างเนี่ย
ออกมาแล้ว ยังไป
เชลเฮลิก 0W40 ขาจับโทรศัพท์กับกระจกกลางรถยนต์แบตเตอรี่ราคา1บาทค่าส่ง30กว่าบาท แล้วก็มีด มีดไปไหนวะ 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 มีราคา20กว่าบาท เก็บประจำรถไว้
อะไรพ่อ
นี่ก๊อกน้ำสวยไหม
สวยบ้านสั่งจากตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวพ่อจะติดตั้งให้ดูตอนเย็นนะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของก่อนดีกว่า บ๊ายบาย